สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง TheTruthkaea ครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ 28 มีนาคม 2567 EP 3 ของการตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคำใหญ่ ป่าคำขวาง ในพื้นที่ตำบลหนองขาม ตำบลหน่อม ตำบลหนองหมื่นถ่าน อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้มีความเคลื่อนไหวและความคืบหน้าในการตรวจสอบพื้นที่ ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด อนุชาพึ่งบุญศรี จะเดินทางลงพื้นที่ช่วงบ่ายวันนี้ไปพบกับเครือข่ายหนองขามพิทักษ์รักบ้านเกิด ซึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมได้เห็นในคลิป EP 2 แล้วนะครับ ผู้ใหญ่2ท่านและเครือข่ายที่เป็นแกนนำชาวบ้านจะให้ข้อมูลการบุกรุก ซึ่งล่าสุดที่มีการตรวจสอบเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆพบการบุกรุกพื้นที่เพิ่มอีก 60 ไร่ก่อนที่จะมีการตรวจสอบในช่วงบ่ายผมย้อนกลับไปดูว่าความเคลื่อนไหวการต่อสู้ของชาวบ้านที่นั่นเขาต่อสู้เพื่อปกป้องผืนป่าผืนสุดท้ายของบ้านเกิดเขาอย่างไรครับ ช่อง TheTruthkaea ได้ตรวจสอบย้อนหลังถึงการขับเคลื่อนของกลุ่มชาวบ้านที่ออกมาปกป้องป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง โดยพบว่าเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2566 ชาวบ้านจัดกิจกรรมบวชป่าหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลังจากที่ไม่อาจพึ่งพากฎหมายและเจ้าหน้าที่บ้านเมืองได้ 11 พฤษภาคม 2566 นายอำเภอออกตรวจจับกุมขบวนการลักลอบตัดไม้ท่ามกลางกระแสข่าวเลือกจับเฉพาะบางคน 18 มิถุนายน 2566 ผู้ใหญ่บ้านนำทีมออกตรวจสภาพป่ายังพบว่ามีการบุกรุกแผ้วถางอย่างต่อเนื่องโดยที่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองไม่มีใครสนใจที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาใดๆ
ชาวบ้านเขามาร้องผม ผมก็เลยต้องดำเนินการเรื่องนี้ก็ร้องไปยังอำเภอ เมื่ออำเภอไม่สนใจครับ เมื่ออำเภอไม่ให้ความสำคัญ ก็เข้าจังหวัด พอเข้าจังหวัดก็โดนตำหนิครับ พอกลับมา ก็ทางอำเภอก็ปล่อยข่าวให้กับกลุ่มทางผู้นำได้รู้ครับว่าจะปลดผมออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน ในช่วงนั้นผมก็เฉยๆครับ ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็ถือซะว่าผมทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อส่วนรวม คือผมยอมสละแล้ว ตรงนั้นไม่สนใจแล้วเรื่องของตำแหน่ง เพราะว่ายังไงก็ช่างก็ขอเอาป่าอยู่ ทีนี้หลังจากนั้นเรื่องก็เงียบมาครับ แต่การบุกรุกไม่เงียบครับ ยิ่งเหิมเกิมกันใหญ่ครับ พวกตัดไม้ ส่งขายตาม ที่รับซื้อไม้ก็เยอะครับตัดกันทุกคืนทุกวันเสียงสนั่นเลยครับกลางคืน
19 กันยายน 2566 หลังจากผู้ใหญ่สุพลร้องเรียนถึงกรรมาธิการปปช.รัฐสภา แต่ในพื้นที่ก็ยังพบมีการบุกรุกทำลายป่าไม่หยุดไม่หย่อน ชาวบ้านจึงแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่ แต่ก็ไม่สามารถจับมือใครดมได้ แม้สามารถยึดท่อนไม้ที่มีการตัดทอนเอาไว้เป็นจำนวนมากก็ตาม ล่าสุดพบว่ามีการออกโฉนดในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวางไปแล้วหลายร้อยไร่ เบื้องต้นเป็นกลุ่มทุน กลุ่มข้าราชการและกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ เป็นผู้ที่มีชื่อครอบครองโฉนด
เสาโฉนดนะครับ อยู่ใน พื้นที่ป่าสงวนเลยนะครับ อยู่ในกลางป่าเลย ผมไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนออกให้นะครับ หน่วยงานที่ไปปักเสาโฉนดหรือเสาสตกนะครับนะ ผมไม่แน่ใจนะมันเป็นหน่วยงานไหนนะครับ อยากให้ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ ได้ดูด้วยนะครับเนาะ เป็นหน่วยงานที่เขาไปออกให้นะครับ เป็นเสาโฉนด ครับ อยากให้มาดูแลหน่อยนะครับป่าสงวนเราจะหมดแล้วนะครับ
ป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวางเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้าน แต่ตอนนี้ได้กลายเป็นของพวกนายทุนไปแล้ว